สวัสดีครับ จากช่อง Audioabout นะครับผมดำเนินการโดยบริษัท Heaven Better จำกัดจำหน่ายระบบเสียงระบบภาพกล้องวงจรปิด สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่สินค้าของยี่ห้อ Behringer ช่วงนี้ก็จะอยู่ที่กลุ่มของสินค้าที่เป็น สตูดิโอ ก็เป็นเกี่ยวกับพวกงานบันทึกเสียงครับ ก็จะเป็นรุ่นอะไร ตามไปดูกันเลยครับ เป็นสตูดิโอคอนเดนเซอร์ไมโครโฟน รุ่น B หนึ่ง ก็หน้าตาประมาณนี้ครับ เป็นสตูดิโอ ไมโครโฟน สีทอง แล้วก็มีกล่องให้ด้วย มี choke mount ให้ด้วย มี windscreen ผมก็ใช้อยู่นะตัวนี้ ผมใช้ windscreen ก็กันได้เยอะเลย มาเป็นชุดเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์ครับที่มีอยู่ที่ไมค์ ก็ผลักไปทางซ้าย เนี่ยลดเสียงต่ำ เสียงถ้า ระบบเรา มีเสียงต่ำอยู่ด้วย มันถ้าเวลาเราเราบันทึกมันจะทำให้เสียง ออกมามันไม่ไม่เคลียร์ ก็ ผลักไปทางซ้าย ก็ลดเสียงต่ำ แล้วก็ผลักมาทางขวา ก็จะลดทอนลดลงอีก ลดสัญญาณลงอีก สิบ สิบ ดี บี ตรงนี้ที่เขาบอกไว้ก็น่าจะเป็นงานบันทึกเสียง เช่นตัว kick drum กลองกลองเหยียบฮะกลองเหยียบกลองกระเดื่อง ตึงตึงตึง มันจะแรงไปก็ลดตัวนี้ลง ใช้ตัวนี้ไปจับแล้วลดลง อืม ก็ ครบนะ แต่ว่าขาดไม่ครบซะทีเดียว ขาดขาดสายไมค์ ขาดสายไมค์ครับ ก็ไปต้องไปเพิ่มสายไมค์ ตัวสายไมค์เนี่ย ตัว connector ให้แนะนำให้ใช้เป็นอันนี้นะครับ เป็นใช้เป็น ชุบทอง ตัว ตัว connector ก็น่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ระดับนี้นะต้องเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เพราะว่า สัญญาณที่เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยจะทำให้สัญญาณ ดีขึ้นเยอะ แล้วก็การรบกวนมีน้อย แทบจะไม่มีฮะ การรบกวนมีน้อยมาก เพราะฉะนั้น ใช้ เอ็กซ์ แอล อาร์ เท่านั้น แล้วก็ใช้ pin pin เป็นเป็นชุบทอง ทีนี้ก็มาดูคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ครับ เป็นไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ ไดอะเฟรมขนาดใหญ่ขนาด หนึ่ง นิ้ว ไดอะเฟรมก็คือเป็น ตัว ที่เราพูด แล้วก็ มีตัวไดอะเฟรมตัวนี้แหละที่เป็นรับสัญญาณ รับสัญญาณ รับเสียงพูดของเราอะ แล้วมันก็จะกระเพื่อม กระเพื่อมแล้วก็ส่ง สัญญาณเข้าไปในระบบในในในวงจร วงจรก็จะแปลงเสียงจากเสียงที่มันกระเพื่อมเนี่ยนะ ไปเป็นเสียงที่เป็นเสียงพูดของเราออกไป คือตัวนี้ ไดอะเฟรมขนาดใหญ่ก็รับ เสียงพูดรับสัญญาณได้ดี และมีการเคลือบทองด้วย ตัวนี้ก็คือ ไดอะเฟรมนี่ส่วนมากก็ทำจากพลาสติก เพราะว่าตัวพลาสติกตัวนี้เป็นพลาสติกชนิดพิเศษ ทำให้เหนียวแล้วก็มีการยืดหยุ่น ยืดหยุ่นได้ดี ก็เวลาพูดไปปุ๊บ ก็จะมีการกระเพื่อมการพริ้ว แล้วก็มีการเคลือบทองเพื่อทำให้การนำสัญญาณได้ดีขึ้น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับใช้เป็นไมโครโฟนหลักและไมโครโฟนเสริมในสตูดิโอและใช้ในการใช้งานสดก็คืองานแสดงสดอะไรก็แล้วแต่ที่ มีความจำเป็นต้องใช้ เหมาะสำหรับเครื่องดนตรีอะคูสติก และไมโครโฟน overhead เป็นต้น overhead นี่ก็จะอาจจะเป็น เป็นตัว ไมค์ที่แขวนแขวนมาจาก ข้างบน เพื่อรับสัญญาณเสียงโดยรวมเป็นภาพรวม หรือไม่ก็เป็น overhead ก็จะเป็นพวก ที่จับเครื่องดนตรี จับเครื่องดนตรีก็ อย่างเช่นตัวฉาบ อะไรพวกนี้แหละฉาบ snare ที่ จ่อลงมาก็อยู่ประมาณหัวเราเนี่ยเขาเลยก็เลยว่าก็เลยเป็น เป็น overhead ไป รูปแบบการรับเสียงแบบ cardioid เพื่อการแยกเสียง แยกแหล่งกำเนิดเสียงและการปฏิเสธเสียงสะท้อน feedback rejection ก็คือเป็น cardioid แล้วก็สามารถ ทำก็คือ ปฏิเสธก็คือป้องกันการการเสียงสะท้อนออก feedback rejection สามารถสลับสวิตช์ลดทอนความถี่ต่ำและลดทอน input สิบ ดี บี ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ฮะ ก็ถ้าไม่ใช้ก็อยู่ตรงกลาง ถ้าผลักซ้ายก็คือ ลดความถี่ต่ำผลักขวาก็ลดทอน input อีก สิบ ดี บี input เฟด เฟดก็คือ field effect transition transition transistor อืมตัวนำสัญญาณ เป็นตัวเป็นตัวนำสัญญาณตัวหนึ่งครับ ตัวนำสัญญาณตัวนี้มันอยู่ในวงจรวงจรที่ preamp ฮะ ก็ตัวนี้เอ่อก็คือไม่มีหม้อแปลงมีแต่วงจร ทำให้มีเสียงรบกวนต่ำ แล้วก็ช่วยขจัดความบิดเบือนความถี่ต่ำก็คือ ไม่มีหม้อแปลงไว้นี่ก็เลย ทำให้เป็นตัว เป็นทำให้ความถี่ต่ำที่เกิดจากหม้อแปลงมันก็หมดไป ใช้ตัว ทรานซิสเตอร์ตัวนำสัญญาณ โครงสร้างแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษพร้อม ตัวเครื่อง ชุบทอง ชุบนิกเกิลนะชุบนิกเกิลนิกเกิล ขั้วต่อ output เอ็กซ์ แอล อาร์ สาม พินชุบทองนะตัวนี้ก็ชุบทองเหมือนกันเพื่อการส่งสัญญาณที่สมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นไอตัว connector ที่จะมาต่อเข้ากับตัวนี้ตัวไมค์ก็ต้องเป็นควรจะเป็นชุบทองเพื่อสัญญาณที่ดีขึ้น connector ก็จะมีมีสองแบบแหละมีมีแบบที่ว่าชุบเงินก็จะมีก็มีขั้วต่อที่เป็นเป็นสีเงินนะขั้วต่อที่เป็นสีทอง สีทองเขาก็ชุบทองมาให้ละก็ทำให้การนำสัญญาณได้ดี มาพร้อมกับตัวยึดไมค์แบบ Heavy ตัวกันลม Windscreen และกล่องอลูมิเนียม ตัวก็ตัวตัว windscreen ก็คือตัวฟองน้ำฟองน้ำที่หุ้มหัวไมค์ครับ ต้องมีครับต้องมีตัวไมค์สตูดิโอมาดูสเปคกันครับ ตัวไมโครโฟนก็จะเป็นตัวไดอะเฟรมแบบหนึ่งนิ้ว Super Gold Plate Diaphragm ก็ที่พูดไปเมื่อกี้แหละรูปแบบการรับสัญญาณก็จะเป็นหรือว่า directional pattern pattern ก็คือรูปแบบรูปแบบการรับสัญญาณ เป็น cardioid cardioid คือการรับสัญญาณจากด้านหน้าและด้านข้างเล็กน้อย วงจร preamp จออิเล็กทรอนิกส์ก็แบบ FET ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ก็เป็น FET นี่คือตัวนำสัญญาณที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นอยู่ในวงจร preamp ทำให้การรับสัญญาณเสียงเสียงเสียงที่เป็นสัญญาณต่ำๆเนี่ยมันมันจะถูกกำจัดไปเพราะไม่ไม่ได้ใช้หม้อแปลง ตอบสนองความถี่ก็ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ เค เฮิรตซ์ก็ปกติครับปกติของย่านเสียงที่หูเราได้ยิน ค่าความไว sensitivity ก็ ยี่สิบ ดี บี ยี่สิบ ดี บี นี่ก็ก็ถือว่าไวไวไวพอสมควรครับสำหรับไมค์สตูดิโอทั่วไป เสียงรบกวน equivalent noise ก็ สิบสาม ดี บี เอ ก็จะมีขึ้นมานิดนึงมากกว่ารุ่นก่อนหน้ารุ่นที่เป็น ที เอ็ม หนึ่ง ระดับเสียงระดับเสียงสูงสุด maximum เอส พี แอล ก็คือระดับเสียงสูงสุดที่ไมโครโฟนตัวนี้รับได้ ก็ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ดี บี ไม่มีการแตกพร่า ค่าของสัญญาณต่อสัญญาณรบกวน Signal to Noise Ratio ก็เยอะอยู่ฮะ แปดสิบเอ็ด ดี บี ใกล้ร้อย แรงจ่ายไฟก็จะเป็น สี่สิบแปด โวลต์ ก็ มิกเซอร์ต่างๆทั้งหลายส่วนมากก็จะมีอยู่แล้ว เปิดตรงนั้น แล้วก็ตัวนี้ใช้ได้ ความต้านทาน nominal impedance แล้วก็ load impedance ก็ความต้านทานทั่วๆไปก็ ห้าสิบ โอห์ม ความต้านทานของโหลดก็คือหมายถึงว่าเราเอาไมค์ตัวนี้เสียบ connector แล้วไปใช้ ก็ใช้กับอุปกรณ์ที่มี input ก็ หนึ่ง เค โอห์มขึ้นไปจะดี จะทำให้สัญญาณ ออกมา ขยายกำลังดี ไม่มีการรบกวน ขนาดของตัวนี้ก็ ห้าสิบแปด มิลลิเมตรถึง ห้าจุดแปด เซน แล้วก็ ความยาวของตัวไมค์ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตร ก็ สิบเจ็ดจุดสี่ เซนติเมตร น้ำหนักก็ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด กรัมเอง ไม่ไม่หนักครับ ก็ ราคาก็ ปกติก็ สี่พัน นะ ราคาพิเศษก็ สามพันแปดร้อย บาท รวมภาษีรวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อย อ่า นี่ฮะ มาดูตัว ตัวนี้ cardioid ฮะนี่ pattern การรับสัญญาณ cardioid ก็คือ ด้านหน้าก็ได้ ตรงๆก็ได้ ข้างๆก็ได้อยู่ระดับนี้ ก็เป็นไมโครโฟน ที่ที่สำหรับใช้สำหรับคนเดียวแหล่งเดียว ทำให้การรับสัญญาณข้างๆนี้ก็จะ ลดน้อยลงไป บริษัท Able Better จำกัดผู้จัดจำหน่ายสินค้าตัวนี้ก็มีเว็บไซต์ชื่อ audioabout ดอท คอม ครับ แล้วก็มีโซเชียลมีเดีย ก็จะมี Facebook เอ่อ แล้วก็ ไลน์ แอด แล้วก็ My Shop อ่า My Shop ไม่รู้ว่าตัวนี้ผมได้ลงสินค้าไปหรือยัง ถ้าลูกค้าต้องการ ข้อมูลเพิ่มเติม ก็แอดไลน์ดีกว่า แอดไลน์ แล้วก็ แจ้งเรามาว่าต้องการให้เราเพิ่มข้อมูลอะไรไปให้บ้าง บริษัทอยู่ที่บ้านเลขที่ หกสิบเก้าทับหนึ่งเจ็ดหนึ่ง บ้านฟ้านันทวันถนนไทยราชมินบุรีกรุงเทพ โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ไลน์ แอด ก็อันเดียวกันครับ สแกนตัวนี้ สะดวกกว่า ท้ายนี้ก็ถ้าท่านผู้ชมชมคลิปวิดีโอแล้วมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ก็ฝากกดถูกใจกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ค้นหาอุปกรณ์ จัดทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ชม ต่อไปขอบพระคุณมากครับผม